พี่น้องไข่กับเบิ่ง บ่แม่นใส่ขี้เด้พี่น้อง ข้างในมันไข่เด้ บ่แม่นขี้
ไข่
ไข่
พี่น้อง
แซ่บแม่นบ่
มันแซ่บมันนะ เอาคอ
<laughs> มันไหลเอาก่อนบ่
น้ำจิ้มอะ
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องสาวในพาแซ่บอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พาพี่น้องมากินย่างไส้พี่น้อง ไข่ยัดไส้ ไข่ เห็นบ่
แม่น
ไส้ย่างเนาะ
คนละพวง
ข้างในนี่ก็มีไข่พี่น้อง ไข่ปรุงเครื่องแล้วก็ยัดเข้าไปข้างใน คนละพวง เป็นทั้งสองพวงใหญ่ๆ พี่น้อง น้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดคือเก่าพี่น้อง
เดี๋ยวผักอะ
ข้าวเหนียวมีบ่ มาพี่น้องเบิ่งเนาะ
มีแหละ
เก่า มา
เต็มติ๊บอยู่นี่
ลงมือสังหาร
โอ้ สังมือสังหารเพื่อสังหารแมว
จัดการเลย เอา
สังหารแมวแหละ
พี่น้องเบิ่ง พี่น้องไข่กับเบิ่ง บ่แม่นใส่ขี้เด้พี่น้อง ข้างในมันไข่เด้ บ่แม่นขี้
ไข่
ไข่
พี่น้อง
แซ่บแม่นบ่ เผ็ดบ่ เมนูนี้ บ่แม่ชอบเลยพี่น้อง อยากไส้ย่างนี่ ถ้าไปตลาดที่ใดเพิ่นบ่ขาด กินตลอด
มันแซ่บมันนะ
ที่ล็อกในเลย อย่าขึ้นจมูกบ่
มันไหลเอาคอ
มันไหลเอาก่อนบ่ ไม่ต้องรีบเนาะพี่น้อง เย็น มา ยาว
อันตราย มันไหลเอาคอหมด น้ำจิ้มอะ ผักแกม
เอาลงครับ คือสิตีไข่แล้วยัดเข้าไปข้างใน เหมือนคล้ายๆ ไข่ข้าวพี่น้อง
เน้นไข่ เน้นผัก
ย่างไปเหลืองๆ เลยพี่น้อง หาเลย
แซ่บ
เสียงรถกันจะดังเลยพี่น้อง นั่งใกล้ถนน เนาะ ไปกันเลย
ของโปรดพี่น้องเอ้ยเนี่ย
ของโปรด
แซ่บได้ พี่น้องลองกินลองเบิ่งเด้อ
ไปตลาดที่ใดบ่พลาด เจ้านี้แซ่บ ไข่ยัดไส้ จิ้มกับเผ็ดพี่น้อง จิ้มชีฟู้ด โอ้ ยุงก็หลายพี่น้อง โอ้ ตาย เอาพี่น้อง ไข่ เจ็บเลย
เล็งมันแน่ เล็งมันแน่ เล็งยุง ยุงหลาย
ผักนี่กินไม่ได้พี่น้อง ใบมะละกอ มาลองงามซื่อพี่น้อง ฮะ กินได้ เป็นกระจิบ มีแต่มันมา
ของมัน กินก่อนละ
หวานบ่
ลง กินก่อน
มาหวาน
ขมบ้างกันเนาะ
กดดิ้นผม
ตัวขม มันนะไปน้อง
กัดเนาะ
ต้องแบ่งมันดอก ขี้มั่วอะไรแมว
ใส่สองพวงมัดพี่น้องอิ่มไปที่เรียบร้อย
มัน
ข้าวเหนียวยังเหลือพี่น้อง อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นจะมีนะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องสาวในพาแซ่บไปพี่น้องเด้อเนาะ กราบสวัสดีสบายดี
ไปแล้ว